โอเค สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมก็มาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวลุงแซม แปดสองหนึ่ง นะ วันนี้ผมก็มาเจอกับโก๋นัย racing ด้วยนะครับ เพราะ คือไม่รู้จักทางนะ โกไนเขาก็แชร์ location มาให้นะครับ โชคดีมากนะ มาเจอเพื่อนของโอมสายชิวด้วยนะ โกนัย racing นะครับผม โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ร้านลุงแซมแล้วครับ โกไนสวัสดีโกไนก่อน สวัสดีครับผม โกนัย racing นี่ มาเจอตอนแรกนะครับ
ประมาณสี่ปีที่แล้วที่เจอกัน
เฮ้ยยังยังยังไม่ไม่ถึงประมาณสามเดือนสี่เดือน
ประมาณนั้นครับผม
นะ ตอนนั้นยัง สองพันกว่า sub เอง
ตอนนั้นยังไม่ได้จริงจังครับกับการทำช่อง
ครับผมแต่ตอนนี้นะครับ ขึ้นเร็วมากนะ สามล้าน sub เฮ้ย
สามพัน สามพัน
สามพันเหรอเฮ้ยสองหมื่นโอเค
ใช่ อ๋อสองหมื่นนะ
โกนัยเป็นคนน่ารักมากนะครับ คอยติดตามคอยถามไถ่ผมตลอดนะครับ คือ ดังแล้วเขาก็ไม่ได้หยิ่งนะครับ นี่คือความน่ารัก
อ้าวพี่มีใครเนี่ย
นะ มาพูดเราตั้งนานเราไม่รู้จักกันเลย นะวันนี้ก็ดีใจมากนะครับ
ครับผม
โกนัยก็พามาร้านลุงแซมนะพอเราไม่รู้นะโกนัยก็แชร์ location มาให้เรา แชร์ location มาให้เรา
Location location
location location นะครับ ตื่นเต้นมาอยู่กับคนดังนะครับ
โอ้อย่าว่าดังเถอะ
เป็นเศรษฐีของอะไรนะคู่เมืองแล้วนะ
ยังไม่เป็นพี่มันมี
ยังไม่นะ
มันมีการแสดงเฉยๆ
เป็นการแสดง
ครับผม
นะแต่มันต้องเป็นในอนาคตนะครับผม ก็ ฝากกดติดตามช่องโก๋นัย racing ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับนะเดี๋ยวผมจะขึ้น
Okay.
ตรงนี้ตรงไหนขึ้นนะตรงนี้
ขึ้นตรงนี้ก็ได้พี่
ตรงนี้เลยเหรอ
ใช่
ผมว่าตรงนี้ดีกว่านะ
อ๋อตรงนี้ก็ได้
โอเคนะครับผม เดี๋ยวเรามาถึงร้านลุงแซมทันทีนะเราต้องไปสัมภาษณ์ลุงแซมนะครับผมว่าก๋วยเตี๋ยวของลุงแซมนั้น มาจากหัวสุนัขจริงๆใช่ไหม
ผมก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกันพี่
น้ำต้มหัวสุนัขนะ
สงสัยอยู่นะ
เมื่อกี้ผมเข้าไปในป่าผมก็พยายามที่จะ หาว่ามันมี
กะโหลก
กะโหลกสุนัขจริงๆผมเห็นเป็นฝูงเลยนะกองทั่วมาเลยจังทืด อย่าไปบอกลุงแซมนะ ว่าลุงแซมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับก็กราบสวัสดีแมวมองโอนกุ๊กกุ๊กเนี่ยอยู่ผมโอมสายชิวอ๋อไม่ใช่
ลุงแซมผมไม่ได้ยินนะ อ่าไม่ใช่ไม่ใช่
ลุงแซมสวัสดีครับผมลุงแซมแปดสองหนึ่งมาจากช่องสายชิวบิดหมดปอกถอกหมดปลาย วี สอง นะครับ
Okay.
อ่าฮะ
ขอบคุณฉันชอบคำพูดนายแต่ว่าโอเค
โอเคนะ
วันนี้ก็อยู่โอปวดตัวโคตรนานเลย เมื่อยปากหมดแล้ว
โอ้โห
ก็
ผมชอบนะ
อยู่ที่ ร้านก๋วยเตี๋ยวไข่ห้ำหมาน้อยอ่ะ
ไก่ทำมา
ไม่ใช่เนื้อหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อหมูครับนี่ก๋วยเตี๋ยวเรือแปดสองหนึ่งเป็นซีซีของรถมอเตอร์ไซค์ครับ
จริงๆเหรอ ครับผม ครับ ก็คือดูกาตี้คันนี้พี่เมิดเดี๋ยวให้ดูรถของลุงแซมนะ
พี่มืด ใช่ครับใช่
เท่มากนะคันนี้นะ
ใช่ครับ แบบสุดไปเลยครับ
ว้าว
วันนี้ก็
เดี๋ยวเรามาคุยเรื่อง
ยินดีต้อนรับ พี่อันขี่เที่ยวเลี้ยวไปพักกาย ที่มาเยี่ยมเยียนที่จะมาชิมก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมครับ แต่ว่าเอาเอาเงินมาไหมครับ
ใช่ครับ ไม่ได้เอามาครับผม
ผมผมไม่ได้เลี้ยงนะผมเปิดผมเปิดขายของผมใช่ครับ
<laughs> อ้าวเหรอผมนึกว่าจะมากินฟรีนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ
สามารถ
เรา
เซ็นได้ครับ
เซ็นได้ <laughs> ผมเอาเงินมาเพื่อจะ เหมาร้านเลย
เมาเลยแหละ
เหมาเลย
อ่าปิดเลยตอนนี้
เอาแล้วไม่ใช่นะครับ
ก็พี่ต้องการเมนูอะไรครับ
ก็มาอุดหนุนลุงแซมนะครับผม
ขอบคุณมากครับ
ลุงแซมเปิดร้านนานหรือยังครับ
อันนี้วันนี้ครบหนึ่งเดือนพอดี
หนึ่งเดือนพอดี
เปิดวันที่สิบห้าเดือนที่แล้วจนถึงวันนี้
อ๋อ
ตั้งแต่
ร้านตั้งอยู่ตรงไหนนะครับตะกี้ผมก็หลงนะ
เอ่อถ้าถ้าเป็นคนในพื้นที่นี้ก็
ครับ
ถ้าบอกไปว่าแค่หลังสหกรณ์ออมทรัพย์ครู
อ่าฮะ
ก็ทุกคนก็จะรู้ซอยเข้ามาเลยครับ
ครับ ก็คือได้เห็น
หรือว่า ถ้าบอกแบบหลักๆเลยก็
อ่า
ทางเข้าธนาคารอิสลามฝั่งโน้น
ครับผม
เปิด จี พี เอส หาธนาคารอิสลามแล้วก็
อ่า
มันจะเป็นซอยก็เข้ามาเลยครับเกือบสุดซอย
ตรงมาเกือบสุดซอยนะครับผม
ก็จะเป็นโรงแรมลาวิว่าถ้าสุดซอยไปครับ
โอเค โอเคนะครับ
อ้าวไม่พูดต่อ
น้ำซุปนี่เขาได้ยินว่าเป็นน้ำซุปกะโหลกหมาจริงไหมครับลุงแซม
อ๋อ ทำมาจาก ไข่หำหมาน้อยครับ
ใครทำมาจริงๆนะ
ซึ่งไข่หำข้างซ้ายนี่ต้องเป็นขี้เรื้อนเฉพาะไข่หำข้างซ้ายนะ
สุดนะ
ใช่จะอ้วก
จะอ้วกนะผมที่กล้ากินไปนะแต่ผมก็ลองนะ
เพราะว่าปกติก่อนก่อนมาอยู่มันจะมีหมาเต็มนี่มันจะมานอนเล่น
วันนี้ ครับผม
ตอนนี้ก็หายไปทีละตัวสองตัวนี่เหลือตัวเดียวครับฝั่งโน้นครับหมาไข่หำหมาดำ
ตัวนี้เป็นลายต่อไปใช่ไหมครับผม
ตัวต่อไปครับ
เพราะว่าผมเข้ามาในซอยไม่เห็นสุนัขสักตัวเลยนะครับผม
ใช่อยู่ในหม้อก๋วยเตี๋ยว
<laughs> เรากล้ากินไหมก็ แต่ตากล้องไม่สนนะเพราะว่าเขาชอบเนื้อไอ้นี่อ๋อเนื้อหมู
<laughs> เนื้อหมูเห็นเนื้อหมู ส่วน ส่วนมากมาผมจะ
อันนี้เราแซวกันเล่นนะ
เอามาพูดจริงครับ <laughs> แล้ววันนี้
<laughs> สุดนะ
ถ้าพี่อันอยากชิมดูอันนี้จะเป็นเป็นไม่ได้ซื้อแฟรนไชส์อะไรนะเป็นเป็นสูตรของแฟนผมเขาคิดเอง
ครับผม อืม
เป็นผสมผสานระหว่างแบบเคยเปิด
ครับ
Google ทำระหว่างก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยากับก๋วยเตี๋ยวเรือสุโขทัยอะไรเธอทำไปมาคือเปิด
อ่า อืม
Google ดูแล้วก็เอามาผสมผสานกับความชอบตัวเองด้วยอะไรด้วยก็
ดัด แปลงเอาสูตรของเราเลยใช่ไหมครับ
ลูกค้าที่มากินแล้วก็จะไม่ไม่กลับมาอีก
ครับผม
<laughs> เข้าโรงพยาบาล
ขี้แตกอย่างเงี้ย
ใช่แล้วใกล้น้ำเกลือเลยนะ
เราพร้อมจะขี้แตกไปพร้อมกันนะกล้องนะ
ใช่ จะได้พักผ่อนไงหยอดสายน้ำเกลือที่โรงพยาบาล
โอ้
สุดเลยครับ
โอเควันนี้ให้ลุงแซมจัดเมนูพิเศษให้กับพวกผมนะครับผม
วันนี้อ่ะพี่อยากเอาอะไรพี่อยากกินจัมโบ้ไหม
จัดมาเลยครับผม
เก้าสิบเก้าบาทนะแต่เยอะนะให้ดูถ้วยก่อนถ้าถ้าเผื่อกินไม่หมดก็
ได้นะ เฮ้ย เก้าสิบเก้าบาทอีกสองพวกผม
กินสองคนก็ได้
สองคนดีกว่านะ เพราะว่ามันจะ
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะใส่ถ้วยแยกเส้นให้ว่าพี่เอาเส้นอะไร
ครับ ได้ครับ
นี่ถ้วยดูถ้วย
ตามลุงแซมจัดมาเลย บรรยากาศที่ร้านก็เย็นสบายนะครับ น่านั่ง
ใช่ร้อนอบอ้าว
วิวดีด้วย
<laughs> นี่น้ำมูก
<laughs> นี่คือ เก้าสิบเก้า บาท
ใช่ครับ
โอ้โห
ถ้าแบบ
โอ้นายเคยมากินไหมตัว เก้าสิบเก้าบาท
ผม ว่าจะเซ็นอยู่ครับผมไม่มีตังค์ผมว่าจะ
น่าเกลียด
โอ้
เซ็นเอา
น่าเกลียด
นายนี่มากินฟรีตลอด
นี่คือแบบว่าในหม้อนี้ก็จะเป็นแบบเป็นถ้าในถ้วยจัมโบ้เป็นแบบหัวหมาอ้าปาก
อ่า
นี่นายพูดจริงนะ
น้ำลายแตก
พูดจริง
นายเคยลองไหม
ผมไม่เคยลองนะพี่
ไม่เขามากินที่นี่แต่ไม่เคยกินจัมโบ้
ใช่เพราะว่าผมตังค์ไม่ถึงบางทีผมก็จ่ายเป็นสามสิบบาทสี่สิบบาทจ่ายไม่ครบ
ใช่เวลาแบบเศษห้าบาทอะไรเขาจะชอบไม่เงินไม่พอมาอย่างเงี้ย
ไม่จ่ายนะ ระดับโก๋นัยไม่ใช่นะผมเขา
เขามีอยู่แต่ก็ด้วยนิสัยอย่างนั้นไงคนเป็นคนอย่างนั้นอ่ะ
อ่า นิสัยดี
นายทำให้เขาด่าฉันอีกแล้วนะ
หรือไม่ดี
ฉันชอบนะ
<laughs> ชอบเลยใช่ไหม
พี่จะเอาแล้วพี่จะเอาเส้นอะไรครับ
ใช่พี่
ผมเอาเส้นเล็กนะ เป้าเอาเส้นอะไรครับผม เส้นเล็กเหมือนกัน
เส้นเล็กคือใส่มาด้วยกันเลยเนาะถ้างั้น
ก็จัดมาเส้นเล็ก ใช่ครับผม โอเคครับ
อ๋อนี่นายทำเหมือนแบบเวลาเราไปทำงานใช่ไหมตอนสมัยฉันเป็นวัยรุ่นเนาะไม่มีตังค์กินข้าวเอามาม่ามาต้มรวมกันแล้วกินด้วยกันสองคน
ถูกต้อง
ใช่ก็หาเก็บ
เฮ้ยคุณคิดมาดีนะ
เศษผักในป่า
นายเคยนะบรรยากาศที่แบบ
ใช่แบบได้ feel ตอนที่เราเราเพราะว่าเราต้องเอาเงินไปลงลงขันซื้อเหล้าขาวกินไง
ร่วม feel กันนะ ที่พวกนาย ที่พวกนายของลงแล้วก็หิวนะ
ใช่
ใช่องค์ลง
โอ้
ตกลงว่าเอาเป็นเส้นเล็กจัมโบ้เอนะครับ
นี่
ครับผม
ได้
ได้เลย
รออีกประมาณสามปีนะครับ
สามวัน
กว่าจะได้กินใช่ไหม วันนี้เดี๋ยวโก๋นัยก็เราไปกินพร้อมกันเลย
พี่ผมกินมาดิ
อิ่มแล้วดิ
ก็มากินน้ำโค้ก
ใช่พี่
อ๋อ
ครับก็จะ
ได้
จ่ายสิบบาทหรือสี่ห้าบาทแล้วก็จะไม่
ไม่เอาใช่ไหม
นะครับไม่ผมจะเอาอยู่แต่เขาอะไม่เอาไม่จ่ายไง
ก็คือมัน อ๋อ เขานิสัยดีนะผมว่า
แย่นะ ก็เรื่องจริงไงพี่ แบบเวลาโดนเขาด่าเขาจะคอมเมนต์แบบว่าเป็นแค่การแสดงอะไรแต่คือในชีวิตจริงเป็นเรื่องจริง
อ่า อ๋อแต่ เป็นเรื่องจริงเลย
ใช่
แหม่ถือว่าสุดยอดนะครับ
เอาละ กูนายเอ้ย
โก๋นัยนี่เป็นคน น่ารักจริงๆนะครับผมบอกเลย
น่าเกลียด
คอยถามไถ่คอยถามสารทุกข์สุขดิบเราตลอดนะผมรู้สึกประทับใจใน
จะยืมเงินเปล่า
ไม่ก็เราต้องพูดไปไกลๆก่อนแล้ว
อ๋อค่อย
อ่า
อ้อม
วนมา
แล้วอ้อมมานะ
ถึงเรื่องเงินใช่
อันนี้ก็เสื้อของเลก็
เกิดก่อน
นี่แซ่บนะ
ให้เขาให้ก็
เลซ่า
โอมตากไว้ก็
ไปรักเขามาอีก
ลากมาลาก
ใช่
แล้วเหรอ
มาใส่
อีกก็โดนด่าอีกแล้วนะ
ใช่ฉันจะแฉนายหมดทุกอย่าง
เขาเขาก็คงรักกันใช่ไหม
เกลียดกัน
ก็เลยไปรักของเขามานะ
ใช่ครับก็แล้วพี่เชิญนะพี่ต้องการน้ำอัดลมหรือน้ำเปล่าครับ
ผมเอาแบบ
ผมต้องการอัดลุงแซมนะตอนนี้นะ
ไม่ต้อง
ใช่ไหม มันจะดีนะ
นั่นนะพอเห็นว่าตัวใหญ่กว่าก็จะแบบรังแกมันเฉยเลยเนี่ยนิสัยอย่างเงี้ยแหละผมก็
ใช่ ทำไมเป็นคนอย่างนี้นะโกไนนี่
ลุงแซมเอ้ย
สันสันดานไม่ค่อยดีเลย
ที่ฉันมายืนให้นายด่ากันเลย
ใช่นะ
ไม่แบบเป็นการแสดงไงที่นายชอบพูดไง
การแสดงแต่ชีวิตจริงก็คือเรื่องจริง
เรื่องจริง
โอ้
เออเดี๋ยวพี่บอกเอาน้ำอะไรผมจะได้เก็บก่อน
ผมเอาน้ำโค้กดีกว่าครับผม
น้ำน้ำโค้กแล้วแล้วพี่คนนี้เหรอครับ
นี่เห็นไหม
อ่าเหมือนกัน
เหมือนกันนะ
บอกว่าเฮ้ย
เพราะเรามาด้วยกันเราเป็นคู่กัน
อ้าวจะบอกจะบอกว่านะ
นี่ก็ ไม่ใช่
อย่าบอกนะผมเป็นสายเหลืองไม่ใช่
โอเคแล้วพี่นั่งรอรับเมนูนั้นได้
โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมารีวิวก๋วยเตี๋ยว
เนื้อมาเน่า
แปดสองหนึ่งเนื้อหมาเน่านะครับที่ลุงแซมโปรโมทนักโปรโมทนะว่าอร่อยสุดนะครับเพราะเนื้อมันจะละลายในปาก
ไม่ละลายในท้อง
เราจะรีวิวกัน คิดว่าเราจะน่าจะได้เข้าโรงพยาบาลจริงๆนะ
นายโปรโมทช่องได้เยี่ยมเลยนะ
จองห้องพิเศษไปได้เลยนะครับ
คือว่าต้องดูแลถึงขั้นพิเศษเลย
เข้าโรงพยาบาล
นายโปรโมทร้านได้เยี่ยมเลยนะ
ใช่ครับ
สุดยอดจริงๆนะ
เส้นนี่
นั่นคือคนมากินร้านนายนะเยอะมากเลย
ไม่ร้านอื่นเนี่ย
เอ้า
ส่วนมากพวกเส้นก็เหนียวนุ่มลากรถสิบล้อได้เลย
แบบ มันจะ
ระบบย่อยแบบเสียไปเลยระบบ
โอ้โหเราจะต้องจองโรงพยาบาลจริงๆนะเนี่ย
พวกแคบหมูก็เคี้ยวทีแบบฟันแทบแตก
กรอบ นุ่ม
ใช่ได้เยี่ยมอีกแล้วนะฉันชอบนะ
เออโปรโมทได้ดีนะฉันจนไม่กล้าอยากจะกินนะ
กากหมูนี่ก็ ไม่ได้กรอบแบบหยาบเหมือนเคี้ยวเป็นชั่วโมง
เออ อันนี้คือทอดเองเลยใช่ไหมลุงแซม
หาเก็บที่เขาเอาทิ้งตามร้านอื่นมามัดใส่ถุงรวมกัน
แน่มาอีกแล้วนะสูตรอีกแล้วนะโปรโมทได้เยี่ยมจริงนะร้านนี้นะ
ใช่แล้วนะ
ทำไมมันเป็น ก้นขนเล็กๆอย่างนี้
ขนอ๋อยังถอนขนไม่หมดก็เอามาขายครับ
โอเคนะฉันเชื่อมั่นในตัว
อันนี้เป็นกากหมูจากต่างอำเภอ
เออฮะ
อำเภอห้วยลาดครับ
ครับผม
โอ้ไม่
ส่งตรงมาจากห้วยลาดโอ้โหแล้วนะเห็นไหม
ไม่ลาก เออแหลม
เวลาพูดมาก็ผิดอีกแล้ว
นั่น
โดนด่าอีกแล้ว
นิสัยเขาดีนะแต่
ไม่ใช่เสีย เอานายเจ็บปวดแล้วนะเชิญนั่งก่อนนะเดี๋ยวผมไป
โอ้โหเราเห็น ชามแบบใหญ่ๆจัมโบ้อย่างนี้นะหน้า
เอาผมอาจจะให้จานนี้เดี๋ยวถ้ามาเสิร์ฟจานนั้นเดี๋ยวเทใส่จานนี้แล้วกันว่า
มันจะยุ่งยากไหมครับลุงแซม
ก็ผมตั้งใจจะให้จานนี้
อ๋อ โอเคตามใจลุงแซมนะ
มาดูใกล้ๆก็ได้
ครับเดี๋ยวเรารีวิว ใกล้ๆเลย
ในหม้อก็จะมีพวกถุงพลาสติกอะไรเต็มไปหมด
อือหือจริงไหมครับนี่
เรื่องจริง
โอ้โห น้ำซุปนี่หอมมากเลยนะครับบอกไปเลย
จะอ้วก
เล็บตีนหมานะครับผม
นี่ครับอันนี้เมียเมียคนที่หนึ่งของผมครับ
เออหือ นี่ใช่ไหมครับ
เมียคนที่หนึ่งครับ
ว้าว
ยิ้ม
คนที่สองอยู่ไหนครับผม
คนที่สองอยู่อันอ๋ออันนี้
ไม่ใช่ใช่ไหม อ๋อ
มือขวาของคนเธอครับ
โอเคนะครับ
เมียคนที่สองอยู่อีกร้านหนึ่งครับ
อันนี้ไม่ได้ว่าใช่ไหมครับผม คือให้เขามีสองคนได้ใช่ไหมครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ
ทำไมเมียฉันไม่พูดอย่างนี้ป่ะ
เอามือของนายออกไปนะฉันจะไม่กล้ากินนะนะ
พี่พี่จะอ้วกกัน
<laughs> ผมจะอ้วกนะ
ผมเอาถ้วยแบ่งให้
โอเคครับ
โอ้โห
โอ้โห
กินกี่วันถึงจะหมด
เห็นพี่เห็นควันแบบอุ้ยอุ้ยเลย
ยังยัง
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมจะ มาลองชิมดูโอ้โหโก๋นัย
ครับผม
โก๋นัยเคยสั่งเยอะขนาดนี้ไหม
โอ้ไม่พี่เฉพาะพิเศษชามเดียวผมก็จะกินไม่หมดแล้ว
เนี่ยนะ
ใช่
โอ้นี้วันนี้มามาถ่ายรายการกี่กี่เจ้านี่
อันนี้อันนี้อันนี้เจ้าแรก
มีหลายเจ้านี่
เออช่องอะไรนะครับผม
อ่า Rolling Pony ครับ
Rolling Pony ก็ ฝากไปกดติดตามด้วยแล้วกันเนาะ
ครับผมก็มีร้องเพลงมีอะไรหลาย
ครับ
ๆอย่างอยู่ครับผสมผสม
โอ้ครับ
แล้วพวกเพลง
พูดใหม่อีกรอบนะครับไม่ชัดนะครับ
อะไรนะฮะ
พูดใหม่
อ๋ออ่าก็เป็นช่องก็มีร้องเพลงด้วยมีกิจกรรมไลฟ์สไตล์ของแบบสองคนนะครับประมาณนี้
ดังๆอีกรอบ ครับ ครับผม
ก็มีในลุงแซมในคลิปอยู่บ้าง
อ่า
ใช่ประมาณนั้น
ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ
ครับผมอันนี้อันนี้ช่องอะไรนะฮะ
ขี่เที่ยวเลี้ยวไปพักกายนะครับผม
อ๋อ ขี่เที่ยวเกี่ยวกับสายแบบสายบิด
ครับ สาย
อีกเที่ยวนี้เมีย
ชอบขี่มอเตอร์ไซค์อย่าง
อ๋อ
ไม่ต้องบอก
เงี้ยครับ
ครับผม
เขา
เอ๊ะคนนี้ผมผมเคยเห็นอยู่กับจากบูธ
ตัวในเนี่ย
ใช่
โก๋นัย
ซิ่ง
ครับผม
racing นะ
ใช่ใช่ใช่จำชื่อละ
ครับผม
เป็นเพื่อนของโอมสายชิวนะ
ครับผม
วันนี้ก็
คือผมมาผมมากินฟรีเฉย
อ๋อ อันนี้มามากินฟรีครับ
อ๋อกินฟรี
ใช่
ครับผมผมมากินฟรี
แล้วก็ขโมยกากหมูไป
เอาคืนแล้วผมเอาคืนแล้ว
เอาคืนแล้วนะ
เอาออกมายังเนี่ยเออ
เอาคืนเอา เอาเอาเอาคืนแล้วเอาคืนแล้ว
ผมเห็นเขายัดไปในกางเกงในเขานะ
น่าเกลียด
ไม่ใช่ คนจะรวยนะ
ใช่ คนจะรวย
ให้อันนี้โอมให้มาโอมให้มา
เป็นเสื้อที่เป็นมงคลที่ดีนะ
ใช่ครับผม
ติดไว้ทำไม โอ้
เออ
อันนี้ใช่ไหม
โปรโมทโปรโมท
เราเดี๋ยวเรา ปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับก็ฝากกดติดตามช่องโก๋นัย racing ด้วยแล้วกันนะครับคือ คือตอนนี้ช่องเขาใหญ่กว่าผมนั่นแหละนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะ
แล้วก็ทำตัวใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ใช่แต่เขานิสัยดีนะไม่หยิ่งนะครับถึงแม้เขาจะดังเขาก็ไม่หยิ่งนะคอย
หญิงเดี๋ยวหาว่าไม่หญิง
<laughs> แต่สำหรับผมเขาไม่หยิ่งนะเขาจะเป็นยังไงก็ตามนะ ช่อง
ยังไม่ดังพี่ยังไม่ดัง
ใช่ถือว่าโอ้ดังนะ สุดยอดนะ
อุ้ยตอนนั้นไปรับแฟนผมที่การที่รับมาเปิดร้านเนี่ย
ครับผม
มี เอฟ ซี แบบเอาเสื้อสูบเอาอะไรรอต้อนรับตลอด
เออ ให้โก๋นัย
ให้ผมครับให้อ๋อให้โก๋นัยครับ
อ้าว อ๋อโก๋นัย
เขาก็แบบชอบโกไนชอบสไตล์
ถือว่าสุดยอดแต่ยังไง เขาก็ต้องดังนะในอนาคตนะเขาก็เป็นเพื่อนของโอมสายชิวนะทุกคนโอมสายชิวก็เป็นคนนิสัยน่ารักนะ โอมสายชิวเนี่ย ถือว่าระดับยูทูบเบอร์ของเมืองไทยเลยนะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แต่เขาคอยแบบห่วงใย เราตลอดคอย
ใช่คอยผลักดันตลอด
ตอบคอมเมนต์คอยโอ้ผม ชอบนิสัยแบบของโอมสายชิวมากจนทำให้ผมรู้สึกประทับใจมากๆนะในกลุ่ม
ชอบครับ สันดานดีมากครับสายชิวทุกคนสันดานดี
แล้วด่าหรือว่าชมนะครับ
ชมครับชม
ชมนะสันดานดี
นี่ท้ายนายชมได้เยี่ยมอีกแล้วนะ
ใช่ ใช่
ให้ชมได้แปลกประหลาดมากเลยนะ <laughs> ถือว่าน่ารักมากนะครับผมรู้สึกประทับใจนะบุญคุณเราจะทดแทนอย่างแน่นอนนะครับบอกเขาคอยห่วงใย
เดี๋ยวผมจะทดแทนด้วยการเผามาแตงมันนะ
อันนั้นมันแก้แค้นไม่ใช่
อ๋อแล้วอ๋อ
แก้แค้นเหรอ
พูดเล่นพูดเล่น
นายทำไปแล้วมันเลย
ผมผมทำไปแล้วนะชอบไอ้คลิปผมติดเหลืองเลยนะ
ได้ไหม
ผมก็เลย
และโอมว่าเผารถใน
บินไปเลยนะคลิปนั้น
บินไปเลยทั้งสองช่องนะครับ
รุนแรงนะ
ถือว่าบินแบบชิวๆจริงๆนะ
ใช่แล้วว่า
แต่เขาไม่ซีเรียสว่าคนมีติดตามทั่วประเทศนะครับ
ครับ
ยังไงคนคนติดตามก็กลับมาติดตามเขาแน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่เราวันนี้ เรามาเยี่ยมลุงแซมนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปหา โอมสายชิวกับโกนัย racing นะ วันนี้เราไปชิวกันไปลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม อันนี้ลุงแซม
อ๋อนี่ลุงแซม
อ่า
ครับ
อันนี้โก๋นัย
ครับผม
โก๋นัย
แล้วก็พี่อัน
ผม
เด็กร้านยาง
อันขี่เที่ยวเลี้ยวไปพักกายนะครับผม
อ๋อ นี่ครับโอ้โห
ฝากกดติดตามช่องเล็กๆด้วยนะครับ
ฝากผมขี่เที่ยวเลี้ยวไปเที่ยวหมอนวดนะครับ
เอ้ย
อ๋อฉายาเมื่อกี้เหรอ
ครับผมช่วยพูดทยายผมได้ยิน
เมีย หลวงมีไว้ใช้สอยเมียน้อยมีไว้ออกงานนะ
ชอบนะ
ชอบชอบอีกแล้วเนี่ย
ใช่
นี่ถ้าฉันคุยต่อหน้าเมียฉันอย่างนี้นะหูฉันสีกันนะ
มีหลายคน
ฉันว่า
หูบิ่งกันนะ
ฉันว่านายน่าจะโดนตอนนะ
หมายถึงตอนสุดท้าย
ตอนหำ
ตอนหำเนี่ย
อ๋อ อูไม่ถึงขนาดนั้น
อันนี้จะมากินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
ผมบอกไว้อีกหนึ่งเมื่อกี้ผมหลงทางไปในป่านะครับ
ไม่ไปผิด
ผมเข้าไปในป่าตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปผิด
ป่ามีซอน
ผมเห็นไอ้
ทางเหรอ
เขากระโหลกมา
กะโหลกหมาเต็มเลยนะ
อาจจะมีการบูชายันกันเกิดขึ้นในป่า
ผมว่า
ใช่หรือเปล่า
อเมซอนแห่งนั้น
ใช่หรือเปล่า
ว่าลุงแซมน่าจะเอามา
อีกหัวหนึ่งอยู่ในหม้อเนี่ย
เออบอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเนื้อหมาใช่ไหมเนี่ย
ผมเคยผ่าน
ใช่ครับผม
ใช่ผมเคยผ่านซอยนี้มานะครับหมาวิ่งเต็มเลยครับแต่ก่อนนี่ แต่นี่ผมเห็นตัวเดียววิ่ง
เออ
มันน่าสังเกตนะ
ตัวถ่วมเลย
เดี๋ยวหมดหมดแถวนี้ก็จะไปย้ายไปขายแถวนี้ ที่มันมีหมาเยอะ
นายนี่สุดยอดจริงๆนะ
เออไม่น่าหมาหายไปไหนหมดนี่ยังเหลือให้ให้
เพราะว่าผมบอก
Rolling Pony ใช่ไหมเนี่ย
เหลือครับผมบอกว่าช่องโรลี่ Rolling Pony จะมาผมก็เลยไล่ช่องนี้ให้ออกไป
อ่า
โอเคครับ
โอเคครับ